การท่องเที่ยวยั่งยืนวันนี้ ภายใต้คอนเซปต์เที่ยวกรีนเสพศิลป์ชุมชนบ้านโคกเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ชุมชนบ้านโคกเมือง เป็นชุมชนที่มีความเก่าแก่แต่โบราณ ตั้งอยู่ที่ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย ที่ชุมชนมีชาติพันธุ์ไทยลาวและไทยเขมร อยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี แต่ละกลุ่มชาติพันธุ์รักษาวิถีชีวิต งานบุญประเพณีและภูมิปัญญาศิลปหัตถกรรมไว้จากรุ่นสู่รุ่น ชาวบ้านไม่เพียงภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ แต่พร้อมถ่ายทอดเรื่องราวที่มีเสน่ห์เหล่านี้ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนชุมชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการท่องเที่ยวยั่งยืน ดิฉันพลอยสุค่ะ
ทิพย์ค่ะ
ค่ะทิพย์คะ ที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่ชุมชนบ้านโคกเมืองนะคะ ที่นี่นะคะเขาเด่นเรื่องโบราณสถานแล้วก็ยังเด่นเรื่องที่เป็นชุมชนสีเขียวที่รักธรรมชาติอีกด้วยค่ะพลอย
อืมเป็นชุมชนสีเขียวที่รักธรรมชาติแบบนี้เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวยั่งยืนของเราเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราจะขอพาคุณผู้ชมไปเที่ยวภายใต้คอนเซปต์เที่ยวกรีนเสพศิลป์บ้านโคกเมืองกันค่ะ
ว่าแต่กิจกรรมที่ชุมชนบ้านโคกเมืองค่ะ มีอะไรบ้างคะพลอย
เราจะแบ่งออกเป็น สอง กิจกรรมด้วยกันนะคะ โดยกิจกรรมแรกจะเป็นการเที่ยวแบบกรีนๆเป็นการปั่นจักรยานเที่ยวชมชุมชนและโบราณสถานต่างๆค่ะ
ค่ะกิจกรรมที่สองนะคะคือเสพศิลป์ค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะไปเรียนรู้การย้อมผ้าการทอผ้าไหมนะคะ ที่สะท้อนให้เห็นวัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตของคนในชุมชนบ้านโคกเมืองค่ะ และยังสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยค่ะ
อื้อหือ
วันนี้นะคะเราไม่ได้มากันแค่สองคนค่ะ
ยังมีใครอีกล่ะคะทิพย์
ยังมีแขกรับเชิญอีกสองคนนะคะ คือเฟิร์นและน้องค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ที่เราเชิญเฟิร์นแล้วก็น้องมาในวันนี้นะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเราจะมาให้จะให้เฟิร์นแล้วก็น้องนะคะ มาให้ข้อมูลของพวกเรานะคะ แล้วก็พาไปเที่ยวกรีนและเสพศิลป์ที่บ้านโคกเมืองกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมแรกที่เราจะทำนะคะก็คือการปั่นจักรยานภายใต้คอนเซ็ปต์เที่ยวกรีนค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าเที่ยวกรีนก่อนค่ะ เที่ยวกรีนการท่องเที่ยวสีเขียว เป็นการท่องเที่ยวที่อนุรักษ์ธรรมชาติ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เป็นการปั่นจักรยานเที่ยวชมชุมชนบ้านโคกเมือง ผ่านสถานที่ต่างๆ เช่น กุฏิฤาษี ซึ่งสร้างขึ้นมาประกอบพิธีกรรม บารายเมืองต่ำ ซึ่งเป็นอ่างกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ และปราสาทหินเมืองต่ำค่ะ
แล้วอย่างนี้ทำไมต้องใช้จักรยานแทนการใช้จักรยานยนต์ด้วยล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ รถจักรยานยนต์ขับขี่ได้ทั้งสะดวกและรวดเร็ว แต่เราได้ทราบข้อมูลจากกรมขนส่งทางบกมาว่า
รถจักรยานยนต์ที่ใช้น้ำมันมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยเฉลี่ยถึง เจ็ดสิบสอง กรัมต่อกิโลเมตร หรือเปรียบเทียบได้กับกล่องที่บรรจุคนอหกก้อนเลยทีเดียว
ค่ะสำหรับผลเสียของการใช้จักรยานยนต์นะคะ นั่นก็คือสร้างมลพิษทางเสียงและมลพิษทางอากาศ เนื่องจากว่าจักรยานยนต์ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเป็นจำนวนมาก หากเราสูดดมเป็นเวลานาน อาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งได้ค่ะ เช่น มะเร็งปอด มะเร็งท่อปัสสาวะ และอาจก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนได้ค่ะ แต่ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปถ้าเราเปลี่ยนมาใช้จักรยานค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ การใช้รถจักรยานยนต์ข้อดีก็มีข้อเสียก็เยอะเหมือนกันนะคะ เมื่อเทียบกับรถจักรยานแล้ว แน่นอนค่ะว่ารถจักรยานเป็นยานพาหนะเที่ยวกินที่รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากกว่ารถจักรยานยนต์
พอมีวิธีทำให้คนหันมาปั่นจักรยานกันไหมคะ เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครอยากปั่นจักรยานกันเท่าไหร่ ทั้งไม่สะดวกไม่รวดเร็วแถมยังเหนื่อยอีก
มีสิคะ แต่อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าการปั่นจักรยานจะช่วยทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้น ร่างกายแข็งแรงขึ้น ทั้งยังช่วยป้องกันโรคอีก
อุ๊ยเพิ่งสังเกตนะคะเนี่ยว่าคุณน้องหน้าเด็กลงไปทำอะไรมาคะ
แน่นอนว่าต้องปั่นจักรยานทุกวันอยู่แล้ว เพราะจากเว็บไซต์ไอเทมระบุไว้ว่าการปั่นจักรยานทุกวันจะทำให้ร่างกายของเราขับสารพิษได้ดี และยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน อีกทั้งยังเพิ่มประสิทธิภาพให้กับสมองจากผลการวิจัยพบว่าผู้ที่ปั่นจักรยานทุกวันทำผลคะแนนออกมาได้มากกว่าผู้ที่ไม่ปั่นจักรยานมากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังช่วยลดอาการเป็นอัลไซเมอร์อีกด้วยค่ะ และกิจกรรมที่หนึ่งของเรานะคะ การปั่นจักรยานเที่ยวชมชุมชนบ้านโคกเมืองก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมที่สอง เสพศิลป์เรียนรู้ศิลปะหัตถกรรมของคนในชุมชนบ้านโคกเมืองกันค่ะ
ถ้าหากพูดถึงศิลปะหัตถกรรมที่เป็นเอกลักษณ์มาจากภูมิปัญญาของชาวบ้านในชุมชนบ้านโคกเมือง เมื่อเว้นว่างจากงานเกษตรกรรม ชาวบ้านจะมาล้อมวงย้อมผ้าและทอผ้า สะสมจนเกิดภูมิปัญญาที่ไม่มีเหมือนใคร แขกไปใครมาจึงต้องมาลองย้อมผ้า ซึ่งผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านโคกเมืองนั้นก็คือ ผ้าหมักโคลนบารายพันปี จะได้เรียนรู้วิธีการย้อมผ้าจากโคลนบารายพันปี ซึ่งเป็นโคลนที่ได้จากแหล่งน้ำข้างปราสาทเมืองต่ำ ที่ช่วยให้ผ้าย้อมติดสีได้ดียิ่งขึ้น และมีความนิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการสาธิตการย้อมผ้าสีจากวัสดุธรรมชาติที่หาได้ภายในชุมชน ให้นักท่องเที่ยวได้ทดลองทำด้วยตัวเอง
เริ่มจากการสร้างลวดลายบนผืนผ้าขาว โดยการเอาเชือกเอายางหรือเอาไม้มารัดให้เกิดเป็นลวดลาย ใครชอบลายอะไรก็แล้วแต่จินตนาการ มัดเสร็จแล้วก็นำผ้าหย่อนลงหม้อต้มที่ผสมสีรอไว้
Artlist I O.
สีของที่นี่มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นสีย้อมผ้าที่นำมาจากธรรมชาติ วัตถุดิบหาได้ในหมู่บ้าน อย่างเช่น สีเหลืองจากดอกดาวเรืองหรือมะพูด สีส้มจากเมล็ดคำแสด และสีชมพูจากนนทรีป่า ผ่านไป สิบห้า นาทีผ้าที่ต้มไว้ก็จะอิ่มสีสวยงามทั้งผืน เสร็จแล้วนำผ้าไปล้างน้ำสะอาด แล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญของการย้อมผ้าก็คือ นำผ้าที่ย้อมแล้วไปหมักโคลน โคลนของที่นี่ต้องนำมาจากบาลายหน้าปราสาทที่มีอายุเก่าแก่พันปี ซึ่งจะทำให้สีสันติดทนนาน เนื้อผ้านุ่มสวยใส่สบาย ทั้งยังมีกลิ่นหอมจากไอดินอีกด้วยค่ะ
นอกจากผ้าหมักโคนบาลายพันปีแล้ว หัตถกรรมขึ้นชื่อของบ้านโคกเมืองก็คือการทอผ้าไหมที่ประหยัดพลังงานไฟฟ้า เพราะไม่ต้องใช้เครื่องจักรไฟฟ้า แต่ใช้ฝีมือการทอผ้าของแม่ๆป้าๆในชุมชน มีลายผ้าเป็นของหมู่บ้านที่ถูกคิดค้น และถอดลายมาจากเสาติดผนัง และซุ้มประตูที่ปราสาทเมืองต่ำ ปราสาทหินโบราณคู่บ้านคู่เมืองของคนบุรีรัมย์ คือลายผักกูด เป็นลายอัตลักษณ์ที่มีเฉพาะที่นี่เท่านั้น
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวชุมชนบ้านโคกเมือง เพราะนอกจากกิจกรรม สอง กิจกรรมนี้แล้ว ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย ที่รอให้ท่านผู้ชมมาเรียนรู้และสัมผัส รับรองว่าจะติดใจ แต่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ